สวัสดีพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้เอาละมาฮอดหลังเวทีตะเวนเลยพี่น้องอากาศดีมากเลย โอ้ท้องฟ้าแจ่มใสสุดยอดเลยนะคะ ตอนนี้เนาะเอาหลังเวทีเราเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างทุกระบบพี่น้องนี่ เสียบขนนะคะ บรรยากาศดีมากแล้วก็ เต้นหมอลำเฮาน้องๆก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะพี่น้อง เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่พี่น้อง เห็นว่าเบิงนะคะว่าชุด ของ ชุดที่เปิดตัวมาแรกนะคะ พี่น้องนี่พี่พ่อเลือกเอาสีนี้นะคะ เลือกเอาเป็นสีแดงเป็นผ้าแพรวาพี่น้อง ผ้าแพรวามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
เรื่อยเจ้าอยู่พี่
โอเคหนูเริ่มแล้วนะคะ
เอาละพี่น้องนะคะ เดี๋ยวพี่พรสิ ล่องชุดนะคะ ว่าสิประมาณใดเนาะชุดโชว์ตอนเย็นนะคะ อันนี้เป็น ช่วงคอนเสิร์ตนะคะ
ค่ะ
นี่เลือกเอาเป็นสีแดง
โอเค อันนี้หนูแพนไปที่ชุดให้
ร้อนออกมาเลยครับ
ค่ะ
ใช่
ชุดทั้งหมดต้องหอบขึ้นไปข้างบนเวที ใส่ผ้าต้องไปใส่ข้างบนเบิดเด้ ชุดต้องไปใส่ข้างบนหมดเลย ใส่ยางกันไปก็ได้
เหรออุ้ย
ได้
ไม่เหลียวเห็นบอก
สูง
กระโยกไปเลยเหรอเป็นงานที่ได้อยู่
นะคะพี่น้อง
ได้
ทำไมยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้โอ้โหสุดยอด
อ่ะเดี๋ยวถอยให้ดู
ได้
วูได้มากแม่ได้
ไหมคะ
สวยสวยสวย
บอแม่ไหมบันไดตรงนี้ไหม
อ๋อแต่ว่ามันไม่ลากนี่
ก็มีคนช่วยจับอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวจะให้เราสอบย่างไปดูกัน
มันไม่ลากละนึกว่ามันจะลาก
ไม่ลาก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 
มันเป็นสุ่มการ์ตูนไอ้ตุ๊กตาบาร์บี้
ไม่ลากมันจะมีอันนี้อีกเอาบอมันจะมีอันนี้อีกอยู่
เข้ากันหน้าเถอะข้างบน
ฮะ
คือปรับเข้ากันหน้าเถอะ
สวยป่ะพี่น้องสวยป่ะนี่นะคะ
อันนี้คุมตัวเลยใช่ไหมพี่พรพี่พรก้มหัว
อันนี้ขนาดตัวน้อยด้วยค่ะ ได้
ตอนนี้เป็นด้านบนค่ะ สวยสวย
โอ้ยง่ายมากเลยถอด3ชิ้นลงพลึบแล้วก็ใส่ผ้า
ใช่
ใส่ผ้าอันนั้น ใส่ผ้าไอ้ ผ้าที่จะเปลี่ยนชุดต่อไป ไม่ยากไม่ยาก
จัดคุมข้างว่าข้างใน
อุ้ยสวยมากแม่
แล้วเขาต้องไปปิดหน้าอีกเก็บกับด้านเรื่องขอสัก
เพราะว่ามันไม่ใช่เอวแล้วไงตรงนี้มัน ตรงนี้มันเลยขึ้นมาเอวอีกแล้วเนี่ย เอวคือตัวแรกอะคือเอวอยู่ทีนี้มันซ้อนกันหลายซ้อนไง มันซ้อนกันหลายชิ้นอะ มันซ้อนหลายชิ้น
มันเน่นปูแต่ว่าต้องเย็น
แน่นไปบอชอบที่ห้อง
ตอนแรกมันพอดีเดี๋ยว
อันนี้แน่นปะเนี่ย
ได้บอพอดีบอ
เดี๋ยวเขาเลื่อนแต่ขออีกนิดนึง
พอดีพอดีพอดี
ไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องเลื่อน อันนี้คือได้เลย
อันนี้เอวเลย
ไม่ถ้าเกิดเดี๋ยวมันถ้าเกิดถอนออกแล้วเดี๋ยวกลัวเป็นหลุดบนเวทีไง
มันพอดี
อันนี้พอดีบอ
ใช่ใช่อันนี้พอดีแล้วไม่ต้องออก
มันไม่ได้รัดพุงเลยมันไม่ได้รัด
เอาใส่แขนซุกแขน
ไม่ต้องออก
ฟ้า ใส่ผู้สาวใส่เด็กน้อยเลยได้นี่นะ
ได้บ่เห็นยามบ่
เราตัวน้อยๆหนึ่งเราใหญ่กับ
ตัวนิดเดียวตัวเล็กมาก
ละแจ้งใส่ไปเรียบร้อยผมก็เลยเก็บ
เอื้อไปหาถุงมือแดงมาเร็ว
แม่เอใหญ่กว่าชุดอีกอะ
กับเพื่อนไปหาถุง
ถุงมือแดงนี่ห้าม
ในร่าง
ห้ามบ่เห็นเลย
ใส่เพื่อนร่าง
เนี่ยพอดี
ใส่ถุงมือแดงแล้วใส่กำไลใส่ เพชรสีแดงเซตนั้นก็ใส่
เออได้อยู่เนาะ
กำไร เดี๋ยวเบิ่งก่อน กำไรแดงอ่ะ
เป็นไงพี่น้อง
อาจจะไม่ต้องใส่กำไร
สวยมาก
โอเคบอ
แดง
แกมีกำไลสีแดง
อันนี้ก็จะเป็น
ไม่หมายถึงว่า
อันนี้เป็นผ้าแพรวานะคะผ้าแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้อง
อันนี้เป็นโบใช่ไหมคะ ใกล้ๆดูรายละเอียดตรงชุดตรงหน้าอก
ค่ะ
บ่แม่นเขาเย็บเป็นหนังสือ
โอเคค่ะเดี๋ยวถอยโทษ
เออนั่นแหละนั่นแหละ ไม่มันจะอยู่ คู่ความหมายว่าที่แรกอ่ะ ว่าตาสิตาสุดอะสิบ่เอาบัดนี้ ก็เลยไม่ได้วิ่งเพชรเลยก็เลยออกไปเป็นลายผ้าแบบลายผ้าเลย
ก็สวยแล้ว
แต่มันก็สวยแล้วล่ะ
สวยสวยค่ะ
ย่างเบิ้งบ่ดี
อ่ะขอหมุนก่อน
อย่างมันบ่ได้มีแนวแบบของรองเท้าไหม
ไปคุณไป
มันไม่มีอะไรมา
เราลองเดินดีกว่า
มันไม่มีอะไรมา
รองเท้าจะใส่เอาใส่รองเท้าใส่รองเท้า
เวลาขึ้นเวลายางขึ้น
ลาใส่รองเท้าให้เพิ่นเนี่ย
แต่ว่า ตอนลงบันไดนี่ตีหนู
ลงบันไดไม่มีลง
ฮะ
ลงบันไดไม่มีลงเขาลงบันไดไปชุดลำเพลินแล้วไง นี่จะไปคอยอยู่ข้างบน
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่า
ลงบันไดตอนเนี่ย
ลงตรงนั้นมีน้องจะจับอยู่
เออนี่ไง
น้องจับให้ไง
แดนเซอร์เดี๋ยวจัดบล็อกให้อยู่
น้องเอ๋มันจับคอยจับให้ไง
โอเคค่ะ
เป็นไงคะสวยบ
สวยมากสวยมาก่ค่ะ
ลองแค่ตอนยางขึ้นแค่นั้นแหละ ตอนยางขึ้นบันไดนี่แค่นั้นเพราะว่าถ้าจะใส่ข้างล่างนะ
อุ้ยสวยมาก
คือเป็นกูเอวะ
หมายถึงถ้าจะใส่ข้างล่าง
มันทำไมไม่เป็นชั้นเป็นพอพี่ดีทำใหม่นี่
โอ้โห
แม่
แค่ตอน
หมุนหมุนอีกรอบหนึ่ง
ยางขึ้นแค่นั้น
เออเราหมุนให้เบิ้งแน่หมุนแน่
สโลว์อีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะหนึ่งรอบค่ะ
หมุนแน่หมุนหมุน
หมุนเลยค่ะหมุนเลยค่ะโอ้สวยมากสวยมาก
ได้ เอาขึ้น
เอแล้วขอ กัดเพชร
เข็มกัดเพชรเดี๋ยวพี่เอา เอาเข็มกัดเพชรผมมอง เว้ยกูจะแล้วก็พูด
ขอเข็มกัดเพชร
มันเป็นเอวสูงๆไหมหรือว่ามันพอดีพอดี
สวยมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้
ไม่มันพอดีแล้วแม่มันเป็นแบบนี้
ปักขึ้น
นะคะนี่ก็อีกกล้องหนึ่งอันนี้ก็อีกกล้องหนึ่ง
เอาไปยางมาเนี่ย
อุ้ย
<laughs> อันนี้อีกกล้องหนึ่ง
อันนี้เป็นรองเท้าธรรมดาอยู่เนาะครูเอถ้าเป็นรองเท้าส้นสูงมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเด้
ใช่
อันนี้มันเป็นธรรมดาแต่ว่ามัน
บอถ้ามัน
อันนี้แม่เดินใช่ไหม
ขึ้นยากกับคือเก็บชุดขึ้นไปใส่ข้างบนเลยเพราะว่ามีสามสี่ชิ้นไม่เป็นไร
ก็เดินได้อยู่
ครับ
เอาตรงช่วงที่มันขึ้นนี่
มาตอนนี้แม่จะซ้อมขึ้น
ไม่ตาย
มันจะขึ้นยากอยู่เด้
อะไรอะครู
จ้า
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
คืออะไร
รองเท้าเจ้าติ
ไม่ขาไหมอะไรอยู่ในขา
มันจะขึ้นยากราคาบันไดมัน
โอ้โห
<laughs>
อย่าเล่า
แคบ เข้าใจบ่ ว่าบันไดแคบ
เอาหยา
เดี๋ยว
มัน
คือไปก่อเราคะเนี่ย
เดี๋ยว
จูงขึ้นนี่มันสิยาก
คืออะไร
เอ็น
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะปล่อยอันนี้ลงก่อน
เอา
เอาจบใส่รองเท้าไป
แม่นกก็บ่ได้ใส่ข้างล่างดิแม่นกก็ใส่ข้างล่าง
เออจะโยกกับโค้งเล็กได้ก็ไปได้แล้ว
ไม่
งั้นเราก็ยกไอ้โครงตรงนี้ขึ้นไปเลยไงนี่ครูเอเนี่ยนั่นเห็นไหม
เลิศ
เราก็ยกนี้
เออ
ขึ้นเลยค่ะ
แล้วก็เดินขึ้นไปอย่างนี้
ขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นเลยค่ะลูกสาว ลูกสาวขึ้นเลย
ถ้าเป็นตรงนี้คือใส่ข้างล่างได้โอเคอยู่
ค่ะ
เข้ามาใส่ตรงนี้บอนี่
เออใช่ใช่ แต่ตรงนี้เลยเพราะข้างบนเขาเหลียวเห็น
เออจะ
แล้วก็เดินขึ้นแค่นี้แหมครูนี่
เอ้ยเจ้าจะใส่ชุดไหนร่อง
ไอ้ใส่อยู่นี่ก็ได้เอามาใส่อยู่นี่ก็ได้
เอามาใส่อยู่นี่แหละ 500 เอ้ยอยู่พี่ชั้นนี้
เออเนาะแล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้
แต่ว่าเก็บ ที่สุดไหมเนี่ย
แม่หนูขอไปด้านหน้าหน่อย
อือฮึ
โอเค สักครู่นะคะได้
อัน
อันนี้เป็นการลองชุด
มาใส่ชุดอย่าง สีพูดตัวนั้น
เฮ้ยไอ้ที่ตัดมาวันนั้นใช่ไหมที่เป็น
มาใหม่เนาะมาใหม่เนาะ
ไอ้ ก่อนนั้นใช่ไหมแทน สีเขียวเนาะ
ใช่ใช่ เอาสีชมพูมาแทนที่สีเขียวร้องเจริญใจ
โอเคเลย เอานี่เปิดตัว โอเคอยู่นะ
จักบาท
หญิงล่าจัดการให้
ชอบก็ซื้อ
เพราะว่าเขาตัดเขายังไม่เก็บเลย
แต่อันนี้มันผ้าแท้เลยน้องลงเพชรก็สวยแล้วนี่
ใช่ว่า
แค่เสาศาสตร์ตรง
อุ้ยแม่
สวยเนาะ
ตอนชมผ้าสวยเดี๋ยวให้แม่พรหันหน้ามาฝั่งนี้แม่มา แม่เอขึ้นมาข้างหน้าค่ะ แล้วก็
อืม
ทำท่าเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งกำลังดีเลย
ท้องไหมต้นดูหน่อย
อ่ะทอกใหม่แม่ทอกใหม่ทอกเรื่องชุดใหม่
อันนี้เป็นชุด เขาตัดแต่ยังไม่แต่งนะครูตรงนี้ยังไม่แต่งค่ะ
ใช่ใช่ เพราะ วันเดียว
ค่ะ
วันเดียว
พี่น้องคะอันนี้มันเป็นผ้าไหมแพรว่านะคะมันเป็นผ้าแพรว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
แค่ว่าแท้ได้เนี่ย
แม่เอชูอยู่
ถึงมันบ่แต่ง
ก็สวย
บ่ใช่ใช่ถึงบ่ติดบ่แต่งก็งามพี่น้องนี่
แต่ว่าคืนนี้คุยเอจะหานี่มาติดเข็มกัดเพชรตรงนี้
หืม
ตรงนี้อ๋อ
กัดเพชรให้พี่ฤดี
ค่ะ
ตรงนี้เป็นเพชรตรงโบ
อุ้ย cutting ตรงหน้าอกแม่สวยมาก
อืม
โหอย่างละเอียดได้
สวยป่ะพี่น้อง
สวย
สวยนะคะ
แล้วเป็นครั้งแรกที่ Ponภิรดีใส่ชุดแบบนี้
เออเนาะใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จะไม่เคยเห็น Ponภิรดีใส่ชุดแบบนี้
ค่ะ
เลยทุกคนจะเห็น Ponภิรดีใส่ชุดยาวเคยเห็นมาแล้ว แต่ชุดสุ่มแบบนี้ Ponภิรดีไม่เคยใส่ให้ใครเห็นด้วย
สีแดงจะเป็นขนนกถ้าเห็น
อันนั้นเป็นราตรีแต่อย่าลืมว่าอันนี้เป็นสุ่มด้วยนี่และสุ่มใหญ่มากถ้ามาดูของจริงนี่ใหญ่มาก
ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นสู
อืม
ใหญ่มากๆ
เนี่ยทางเดินยังเต็มอ่ะ
เพราะ
อุ้ย
ข้างในมัน3ชั้นเลย
ใช่อันนี้
ข้างในนี่ใช้สุ่ม3ชั้นเลย
ค่ะ
ทาเบิงเอาเลยค่ะทาเบิงเอาเลยค่ะมันนี่ละ
<laughs>
ทาเบิงเอาเลยค่ะ อุ้ยคือเป็นเอ Ponภิรดีเนาะก็เป็น Ponภิรดี
<laughs>
อุ้ยตัวแม่แบบทำมงลงมาอย่างเงี้ยตัวเล็กมากโอเคค่ะ
โอเคปะ
หมดแล้วแม่เนาะจ้ะ
โอเคสวยค่ะ นะคะ
อุ้ยลงเรียบร้อยแล้วค่ะ
เลิศบ่พี่น้องเลิศบ
<laughs>
่ นะคะ นี่มื้อแลงชุดนี้เป็นชุดเปิดตัวนะคะพี่น้อง
เดินลำบากนิดนึง
ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไปกินไป
พี่น้องแฟนครับมาเบิ่งมื้อแลงกันแล้วกันพี่น้องว่า ผมจะออกมาแบบไหนแล้วก็จะแต่งหน้าประมาณไหนนะคะมันจังสิเข้ากับชุดเนาะพี่น้องเฮาเนาะ มื้อนี้พี่พรสิบ่แต่งหน้าเองนะคะเพราะว่าวันนี้จะให้พิเศษหน่อยจะให้ช่างมาดูทั้งผมทั้งหน้าให้เลยค่ะ ว้าวเลิศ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  เลิศมาก
ซื้อ เรียบร้อยค่ะ
จริงๆแล้วไม่เคย
ถึงแล้วค่ะ
เอากระโปรงคลุมหัวดิครูเอ
นี่เราอยากให้ประมาณนี้
ใช่เพราะมันไม่ได้ด้วยเนาะ
กระโปรงผ้าถุงเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันแบบว่ามันบ่ได้แหกมาละ
แม่นครับ
มันเป็นแบบว่ามันเป็นไอ้ มันเอาเข้าตรงนี้ไม่ได้ไหม
ไม่ได้
นี่แหละ
ถ้าเอาเข้าตรงนี้ได้แต่มันจะเสียทรงเวลาเราขึ้นมาใส่ใช่
โอ้
เพราะอย่าลืมว่าเราทำข้างล่างเรียบร้อยแล้วถูกไหมเราจัดทรงข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
หรือว่าเราจะทำอย่างนี้ไหมล่ะ เอาตัวนี้ใส่ข้างนอกก่อนแล้วก็
ทับกันไว้
แล้วใช่แล้วตัวนี้ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ใส่ข้างล่าง
พี่ ไล่ตามนี่ไล่ตาม step นี้เลย
แล้วก็ใส่ข้างล่างเข้ามาแล้วก็ใส่ข้างล่างเข้ามาทับข้างในเอาตัวนี้ใส่ก่อนเพื่อนเลย
อะไร
กระโปรงไง
ไม่ ฉันรู้แล้วโอเค
ตอนทำแต่งหน้าทำผมใช่ไหมครับ
เดี๋ยวถอดออกนี่แบบนี้เลยอ่ะ
ก็ทำแบบนี้ไว้
แบบนี้ไว้นี่ถึงแล้วก็ซุกเข้าพร้อมกันเลย
ก็คือใส่แรกเจ้าก็ซูมลงไป
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ทำอย่างนี้ไว้เลยเนี่ย
แล้วก็เราก็เข้ามายืนตรงนี้เลยใช่ไหม
เจ้าเข้าไปยืนเลย
โอเค
ตอนใจซูมย่ำไอ้นางโชว์เจ้าใส่คนเดียว
สามเสียง
เขากับบ้านเขาบ้านครับกัน แล้วเขาก็นั่งเข้าไปใส่แม่เขาก็นั่งใส่เขาแล้วก็เขาก็ชืดไปจีบไปข้างหลัง
นี่แหละวิธีใส่เมื่อกี้เนาะ
โอเค
เมื่อกี้คือเมื่อหันพี่น้องเฮาบ่ทันรู้จักวิธีใส่นะคะจริงๆแล้วพี่พรบ่เคยเอาผ้าถุงคลุมหัวนะคะนี่ค่ะครั้งแรกเลยเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าถือสาดอกเพราะว่าเฮามันใช่เราไม่รู้ไงเราไม่รู้เพิ่นว่าถือสาเนาะนะคะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเดี๋ยว อาจสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งหลายๆหม่องสถานที่เนาะพี่น้องเฮาเนาะ
จัด
หันพาพี่พาน้องเบิ่งชุดโชว์เพลงแรก ชุดแรกแล้วก็ชุดที่สองลำเพื่อนเจริญใจกันอีกชุดหนึ่งพี่น้องมีสองโชว์ต่อกันนะคะ นี่นะคะบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะคะบนเวทีของเราตรงนี้แดดมากเลยนะคะพี่น้องเอาละให้เบิ่งว่าข้างหน้าเวทีเฮาพร้อมซำใดเนาะนี่นะคะความพร้อมหน้าเวทีเลยเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้มันยังไม่มีใครเลยเพราะมันแดดร้อนพี่น้องเฮา พี่พรเก็บภาพด้านหน้าเวทีให้เบิ่งเนาะพี่น้องเฮาเนาะว่ามาประมาณใดนะคะ นี่ค่ะ เวที สนามบ่ต้องห่วงพี่น้องกว้างนะคะ แล้วก็ที่นั่งของเราก็ เก้าอี้ก็ห่างกันด้วยนะคะ นี่ อันนี้พี่พรถ่ายไกลจักหน่อย จะห่างกันประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณเมตรหนึ่งนะคะ ประมาณเมตร อันละเมตรนะคะ <laughs> อันละเมตรนะคะพี่น้อง ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ถ้าถ่ายไกลมันก็เลยแบบว่า คือทรงคือจั่งมันติดกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เวทีหน้าเวทีกว้างมากพี่น้อง หม่องนั่งเฮาบ่ต้องห่วงเลยเนาะ นี่บ่ต้องห่วงว่าต้องเบียดเสียดกันนะคะ กว้างมากเนาะ มาให้กำลังใจมื้อแลงพี่น้องเฮา นะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณ นะคะ ที่พี่น้องติดตามเด้ออย่าลืมกันแล้วกันพี่น้อง ช่อง Prภิรดี ลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องเบิ่งแล้วซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ให้นำแน่เด้อพี่น้องเฮาเด้อ ขอบคุณที่ติดตามพี่น้องคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันใหม่กับการแสดงด้านหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ